มี2บริษัทแล้วเรียบร้อย ที่ดินตรงนี้จำนวน4ไร่ แล้วก็โกดังทั้งหมดนี้ซื้อด้วยเงินสดรถทั้งหมด4คันก็ซื้อด้วยเงินสด จากเด็กที่ไม่มีแม้กระทั่งที่นอน หนูมีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเอง กว่าจะได้มาขนาดนี้ เราก็ต้องทุ่มเททั้งเวลา ทุ่มเทใจทำมันแบบเต็มที่ทำมันแบบมีเป้าหมาย อย่าทำแล้วหยุดทำต้องทำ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 ทนทานทำแบบนั้นอย่างสม่ำเสมอ อย่าหยุดทำ มี2บริษัทแล้วเรียบร้อย ที่ดินตรงนี้จำนวน4ไร่ แล้วก็โกดังทั้งหมดนี้ซื้อด้วยเงินสดรถทั้งหมด4คันก็ซื้อด้วยเงินสด ใครบอกว่าความขยันไม่ให้ของขวัญเราให้ค่ะ แต่เราต้องลงมือทำกับมันอย่างมากพอ แล้วทำกับมันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะเห็นผลเลย กว่าจะได้มาขนาดนี้ เราก็ต้องทุ่มเททั้งเวลา ทุ่มเทใจทำมันแบบเต็มที่ทำมันแบบมีเป้าหมาย อย่าทำแล้วหยุดทำต้องทำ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 ทนทานทำแบบนั้นอย่างสม่ำเสมอ อย่าหยุดทำและของขวัญชิ้นล่าสุดก็คือจะเป็น Toyota Alphard คันนี้ แล้วก็โฉนดที่ดิน จากเด็กที่ไม่มีแม้กระทั่งที่นอน หนูมีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเอง ขอบคุณนะโบ เก่งมากเลย